เอ้ยหยัวหยัวเลยเนาะ
<laughs> ยัวๆเลยจ้า
พูดพี่น้องหมานหลายเติบอยู่เด้อแต่แมงดาบ่หมานพี่น้องส่วนแมงตับเต่านี่ถือว่า
เป็นโลอยู่
หมานอยู่พุ่นได้เป็นโล
ใส่ ใหญ่เนาะ
เออเป็นใส่คะละพี่น้องมีทั้งใหญ่ทั้งหน่อย เอาขอท่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ อ่าก็สวัสดีครับ ทักทายบรรยากาศย่ำเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง พอกันอยู่ริมอ่างริมบึงเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาหาอยู่หากินหาสอนแมงตับเต่าแมงดาพี่น้องมื้อนี้ อ่าก็สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง มาลุ้นสอนกับยายเกดพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกันกับคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่ ยี่สิบเก้ามกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะยายเกดกับคนส่องป่ากับผ้ามาสอนเด้อพี่น้องมื้อนี้มามาสอนแม่กับเตาจ้า
อ่ะไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง เปลี่ยนแนวเมื่อวานโศเกียดเมื่อวานได้พักแล้ว
มื้อนี้ลองมาสอนมึงเนาะ
เมื่อนี้มาออกกำลังขาได้เมื่อนี้
แม่นจ้า
ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง อ้างก็เป็นตาสอนอยู่เนาะ
น้ำมันบกคุณตา
เออน้ำเริ่มแห้งแล้วพุ่น แต่สิมีหรือบ่มีก็ลุ้นน้ำกัน
สอนไปพุ่นหูสิสิสอนยังสิสอนไปพุ่นเนาะ
อืม เอามีบ่ยายเกด
โอ้ยพญายเหลี่ยม
เขาท่าบ่
ตายอยู่จ้า ห่างหายไปโดน
อุ้ย
<laughs>
ถือของคนอยู่ตัวพี่น้องนี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ห่างหายไปโดน <laughs> อ่ะ
ก้มถอยหลังไปสามสี่เก้าหนึ่งคือ
เอามันเป็นดำๆเขาก็เลยขึ้นเลยเอาใส่ง่ายแห้งตัวนี้
เบิ่งแน่ น่ะเขาท่าอยู่พี่น้อง ห่างหายไปโดนมากกลับมารอบนี่มานเนาะบัดนี้
มา <laughs>
มาทุกมือบ่ได้พี่น้องสอนนี่
เมียนอยู่จ้ะ แต่รับตาเปลี่ยนไป
อืมสลับซับเปลี่ยน พอได้มีหลากหลายรูปแบบการหาอยู่หากินล่ะพี่น้อง
เอา
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
เอาคืออยู่พี่น้องคืออยู่
ขอทาอยู่ขอทาอยู่
คือว่ายาเกต
โอ้ย เขาก็ว่าคือแล้วพญาเหลี่ยม
เนี่ยเห็นรอยขึ้นบ่
เออมันเป็นดำๆ
เออเขาทางของเพิ่นตัวละพี่น้องพุ่น
อุ้ย เขาทาอยู่เด้
ฮะ
บ่มันยำเขายำถอยหลังมันเป็นดำๆขึ้นนะ
เบิ่งแน่พุ่นเป็นดำๆอยู่พุ่น เออคือคือคือไปเอาขึ้น
อุ้ย
ฮะดูน้ำกันพี่น้องมื้อนี้หมานเครื่องกระติกบ่ เฮ้ยหน่อยใจเกต
อืม ยำขึ้นมันถอยหลังไปมันเป็นดำๆเอ้ย
เอาขาดว่าสิพ่อได้อยู่ดอกพี่น้องแม่งตับเต่านี่
น้ำปัก
แต่ว่ากะ
<laughs>
เศร้าแน่เด้อพี่น้อง
อ่ะเฮิงๆมาเถื่อเพราะเป็นหยังดอก
อืม แต่ย่ามมื้อเสาร์อากาศก็หนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยเขาทาอยู่
ฮะข้าอยู่ดอกมองซอนหลายอยู่
มีตอนร้ายยังวะ
อืม น้ำในอ่างเริ่มลดแล้วพี่น้อง ช่วงมาทำคลิปกับยายเกดแรกๆนั่น มองสอนบ่ค่อยมีบันได น้ำยังหลายอยู่ เห็นบ่
นี่นี่
เอารุ่นรอบนี้สิได้จักโต คือบ่
คือคือเขาทาอยู่จ้า
อืมเบิ่งแน่พี่น้อง
นั่น หรือว่าเขาทาได้ยังวะ
ลงไปแป๊บเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ ขันยำน่ะเห็นดำๆนั่นโอ้ยมีมองหัน
อืม คันสิถึงแน่ๆเห็นดอกพี่น้องตอนเฮาสอนตอนเฮาถอยหลังนี่
แม่น
ฮะสู้ๆ
ดูดูบ่ ฮะ
ข้าอยู่หยอกไอ้
โอ้ยบางแน่เป็นดำๆเลยพ่อใหญ่เดียม โอ้ย โอ้ย
คักบ่ คักบ่
คักคักจ้า
เอาเอาเอา
ยัวยัวเลย
เอ้ยถือของเพิ่นอีหลีพี่น้องมึงเนี่ย
ถือกยังวะโอ้ย มันเป็นดำๆอยู่
อุ้ยไตหยาบหยาบเลย
บุ้ย เขาทาอยู่เนาะ
เป็นน้ำหมองเนาะ
แมนแมนมันตก ตกหมองมันมียังวะ
อืม
เป็นกำกำเลย
บางหมองนี่ถอยหลังจนว่าก็บ่เห็นพ่อโตเด้อพี่น้องต่างคือหยัง
ฉันอยู่อยู่เป็นหมูเนาะ
อืม
นะลองกล่องไม้บ่มัน
อืมน้องกล่องใหม่บ่ท่านปานใดดอกพี่น้อง
<laughs>
ท่านถนัดปานใดเด้อพี่น้องกล่องใหม่ก็ได้
เนาะ โอ้ยเขาถ่ายอยู่เป็นสาวเนาะ
ได้เป็นสาว
อุ่น
นั่นยังอีกสอง
ร้ายพี่
หน่วยหลายโตอีกตัว
พี่ เอา เป็นยังไง
อุ้ย
คักคักบ่
ขอท่าอยู่ ขอท่าอยู่ขอท่าอยู่
เอา มาพี่น้อง
เนี่ยเห็นดำๆได้ละจักสิถือกบ่ถือก
เปลี่ยนกันสอนเด้อจ้ะ ตอนบ่ทายถ้ำก็สอนน้ำกันอยู่จ้ะ
เฮ้ยว่ามันคักอยู่ยายเกดเลย
คักบ่
คักอยู่คักอยู่
เอาไปเบิ่งไกลๆมึงพี่น้อง ไปเบิ่ง
แต่บ่ทันถือกแมงดาพวกนี้
อุ
พวกนี้แมง้ตับเต่าพุ่น
ยพุ่น
พูน
แมงตับเต่าพุ่นพี่น้องเป็นดำๆเลยจ้า
พูน พูน อุ้ย เอ้า
อะ
หลายเติบแม่นบ่
หลายเติบหลายเติบสอนให้สวิงหน่อยคน ตอนนี้มันเลิกแห้ง
เลือกเก็บยากตัวนี้ แต่ว่าถือแมงดานี่ออกบ่ได้เด้
แม่นจ้ะ
เพิ่นผู้เพิ่นสารเพิ่นเฮ็ดเป็นกลอันนี้
โอ้ยเบิ่งแน่
กลเลิกกลยาว
เนาะ ปูนแม่ตับเต่าก็บ่อยากไตได้มันเลิก
เอา อืม ตรงนี้พี่น้องคุณ
อือ เขาทาอยู่เนาะ
ฮะสลับซับเปลี่ยนกันสอน
ป้า <laughs> ยายเกดไทยให้กับไทยวันเป็นมัน <laughs> ว่า เอาเขาทาอยู่ถึงอุ้ยเป็นสิบกว่าอยู่
หลายตัวเติบอยู่เนาะ
ปุ้ย
แต่กสิบ่หลายคือรอบแรกๆปานใดเด้อเพื่อนพี่น้องเพราะว่า
หมูมันเข้าเจ้าสอนแตกหลายพี่
เออ พี่น้องเพิ่นมาสอนหลายแห่งตอนนี้ ช่องคนส่องป่ากับยายเกดทำคลิปให้พี่น้องรับชมที่แรกโอ้ถือคากิลีพี่น้อง
ถือคักจ้ะโอ้ย
เพราะว่าเป็นการสอนครั้งแรกเขาเจ้ากับพระทัดมา
โอ้ย
เอาเพื่อมันมาแน่แหละรับพี่น้อง อ่ะ
เขาท่าเนาะ
เอาย่อๆแล้ว
จะถือกี่ตัวล่ะ
เอามาปวดแอวน้ำกันเด้อพี่น้อง
เขาทาอยู่เขาทาอยู่
เขาท่าไว้ยายเกต
เขาทาอยู่จ้ะ
เขาท่ากับเปล่าเขาท่าแดดเริ่มแห้งเลยได้
<laughs>
อ๋อถืออยู่ตัวละน้อยยายเกต
ถืออยู่
ปุ่นพี่น้อง
แต่ว่าแมงดาคือสิ
อืม
บ่มีเนาะพ่อใหญ่เหลี่ยม
แมงดาว่าท่านเห็นพ่อโตอยู่
ว่าเป็นน้ำปีมันเนาะ
เห็นน้ำปีมันบ่จัก
น้ำปีก็หลายหลาย
ฮะหมันแมงตับเต่านี่ก็ดีแล้วล่ะ
พอได้ปนอยู่จ้า
แต่บ่หลายคือหลอบเข้ามาแหลกๆเนาะ
แมน
มันแหลกอีหลีพี่น้องเขาเจ้าสอน
โอ้เขาทาอยู่เด้อ
เอาประมาณมาเรื่อยแล้วล่ะพี่น้อง บางช็อตบางตอนบ่ได้ถ่ายทำเด้อพี่น้องเพราะการสอนอย่างเดียว โอ้ เอายัวๆอยู่
แต่ว่าใส่งามเนาะ
อืมใส่งามอยู่ คือบ่เยอะเกตรอบนี่
โอ้ยได้สามสี่ตัว
ได้สามสี่ตัว
แม่นถึงตัวดำๆอยู่นี่
อืมอืม ถูกมองมาส่วนเมียที่ไหน
แม่น
เอาเอามาเมื่อยน้ำกันเด้อพี่น้อง <coughs> ฮะถืออยู่เนาะ
ถืออยู่ถืออยู่โอ้ไตออก เดี๋ยวเด้อ พูด มันเป็นหนาบัวเนาะ
โอ้ย อืม มันสิมักอยู่น้ำหยาปอก
แม่นจ้ะ
หญ้าบัวนี่สอนง่ายอยู่แต่ว่า
แต่ว่า
เพิ่นบ่ค่อยอยู่ปานใด
พูด
หญ้าปองสิอยู่ดี
แต่ละ
เอากสิมานพ่อได้ขัวอยู่ดอกพี่น้องได้ขัวได้ตำปนอยู่ดอกเสียอย่างเดียวแมงดาบ่ท่านหมานตอนนี้
ได้ โอ้แมงดาปกตินี่โอ้สอนวันนี้ได้หลายเลยเด้
ถ้าเป็นทุกปีเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นน้ำปีมันคือกันเลยจ้ะ
อืม
นั่นเขาทาอยู่ตัวละ พี่
อาศัยลูกขยันแน่พี่น้องช่วงนี้ ขยันแน่กับพ่อได้กินอยู่ดอก
แต่จะได้นี่ ของหมักอีสานเนาะ
พี่น้องบางคนบางท่านก็ว่าเอาไปเฮ็ดหยังกิน มันก็เฮ็ดได้หลากหลายอยู่พี่น้อง
แกงก็ได้ป่นก็ได้
อืมบางคนเพิ่นก็แกะปีกออกดีๆเพิ่นก็แกงใส่หน่อไม้สม
เอาเอาเรื่อง
ก็เขาทาอยู่ บางคนก็ขวด ตำปนกับแมงดา ตำเป็นน้ำพริกแมงดาล่ะพี่น้องแสบคือกัน
โอ้ แม่งเหนียว
แมงเหนียวนั่นที่แสบ
มันของบ่ใครหลายเนาะ
มันหักมีบ่หลาย แกงร่วมกันได้หลายอย่าง นี่ แมงตัวนี้แสบเด้อพี่น้องนี่ แต่เป็นเด็กหน่อยสอนน้ำไหหน้าหลายหลายสมัยคู่มือนี่บ่ได้สอนพี่น้องน้ำไหหน้า
หืม
พอเป็น รถไถเสมอนี่
เบิดจ้ะเศร้าก็โตอยู่
เป็นเขาวานบ่คือเขาดำ เบิดเนาะ
เบิด
ฮะรุ่นต่อไปพี่น้อง มองสอนก็เป็นตาหลายอยู่เนาะนี่
หลายอยู่
นี่หญ้าลมๆนี่ ฮะฝ่ามานด้วยยายเกดเอ้ยแดดเริ่มแจ่มแล้ว
ให้อยู่ดอกมันยังหนาวอยู่ โอ้
หยัง แมงดาบ่
ยังจะเต้า
โอ้ย เอา
ได้
โอ้เอาจนได้ ถือบ่ล่ะ
นั่นถือเลยเนาะ
โอ้ยถือของเพิ่นอยู่พี่น้อง
จับเอากระปัน
จนได้จับเอาเนาะ
แม่นจ้ะ
พูดไตหยาบหยาบอยู่
ไปไปเก็บน้ำกันจ้ะ
ไป ฮะใครอยู่พี่น้องอากาศหนาวอยู่ มันพี่น้องหนาวบ่เนาะ ที่สิ้นเดือนไอ้มกราอะไรยังหนาวอยู่พี่น้องทั้งนี้ เนาะ
เขาทาอยู่ได้
ได้เทื่อละหาหกเจ็ดโตเนาะสิบโตอยู่ตัวละนี่
จ้า สิบกว่าอยู่นี่
สิบกว่าอยู่
บอขันมองได้เขายำเราบ่เห็นดำเห็นดังนี่โอ้ย
นี่โหลด
นี่หลอนบ่มี เป็นเห็นดำ
คันมองได้ที่มีนี่พอเขายามไปที่ลอยขึ้นเป็นดำๆอยู่พี่น้อง
แม่นจ้ะ
เบิ่งง่ายๆ
เออ ปากเร็วแต่ได้โต
อืม
อืม อืม อ้าว หมดแล้วโอ้พี่เด้
เออเกือบจิตถิ่มตัวนี้
เร็วแต่ได้ขันว่าเบิดสิปั๊บหลดได้
เป็นไหนถือว่า
ความบางเปล่า
<laughs> บางเทื่อก็วางเปล่าเด้อพี่น้อง คือบ่ใจเกตไม้นี่
ขอท่าอยู่ขอท่าอยู่
อาการใหญ่มาอีกไม้หนึ่งเด้อพี่น้องลอกขึ้นมาข้างบน ถืออยู่เนาะ
ถืออยู่จ้า
อ๋อถืออยู่ตัวละ
ถืออยู่จ้า
อืมใส่งามพี่น้องแน่ๆนี่
โอ้
โอ้
เขาทาเนาะ
ไปขึ้นมา ยามเสาๆหนาวสายมาแดดแจ่มดีขนาด
เหงื่อหน่อยแล้วเดิน
อ๋อถืออยู่ เก็บเล็กผสมหน่อยไปเดี๋ยวกระมัน
ใช่ละ อ๋อ
มีบาดร้ายบาดหน่อยธรรมดาละพี่น้องการสอนการหาอยู่หากิน
ตั้งบาทก็บ่ถือ
อืมบางบาทก็บ่ถือข้อโตก็มี
ค่าใส่เนาะ
อืม
รุ่นนี้ ไงดีฮะ
นี่ดิ
โอ้เป็นแก่
คุณเดตัวหนึ่ง
โอ้ มันหนาวว่างคือบ่หาว
อ่ากระมันมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
มันอยู่ตื่นๆนี่
อยู่เลาะหญ้าตื่นๆเนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวจะเอาอีกคนจักบาท
เอา
เอาหมานแล้วหมานแล้ว
เอา ก็สิได้อยู่ได้กินกับเมื่อยเติบเด้อพี่น้องสอน
นี่
ผู้เบิ่งอาจสิบ่เมื่อยปานใดผู้สอนนี่คักเติบอยู่ อ๋อถือหลายอยู่ตัวพุ่นแต่หยาบหยาบเลย
มันอยู่ไอ้ตื่นๆเนาะ
บางช็อตบางตอนก็พากันสอนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
บ่ได้ทายทำทุก
อืม
บาท
ใหญ่มองใหญ่ไม้ไปเรื่อยไม้ลงที่แหลกอะถือที่แหลกเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปมากก็บ่ค่อยมี เนาะ
ขาใส่เนาะ
อืมรอกันมาเทิงพี่เริ่มมีแน่
ติดโปโตอยู่
อืม มองสอนร้ายพี่น้องเลาะริมอ่าง ฮะสู้ๆ
ขอท่าอยู่ขอท่าอยู่ อยู่อยู่แล้วนะพี่เอ้ย <laughs> โอ้ยพี่ก็เตอไรฮะ
หญ้าเน่าหญ้าขาดหลายเนาะเขาเจ้าสอนหลาย
แม่น เขาท่าอยู่ได้หรอ
มัน มันก็ดึงสวิงสาพี่น้องมัน ถืออยู่เนาะ
ถือถือ
เอาถืออยู่อุ้ยโตงามตัวละเอาบกล้าเอากล่องเขาไปไก่พี่น้องอย่าเกตสะบัด
สบาย
หญ้า <laughs> พูด
ปูน
เอายั่วๆอยู่ไป เอาถือของเพิ่นอยู่พุ่น
ถืออยู่
ยั่วๆเลย
เสียอย่างเดียวเนาะหญ้าเน่ามันหลาย
อืม หญ้าเน่าหลายดึงสวิงหยาก เอาขยันสอนกับพ่อได้กินอยู่เด้อพี่น้องอุ้ยเพิ่นไล่
ปี <laughs>
กันขึ้นรับสาบเลย
บาทละสิบกว่านี่ก็คืออยู่
อืม เมื่อยก็พักไปเรื่อย
แมนจ้ะ จ้านี่พ่ท่านโผล่พ่อตัว
เอาหมานเติบเลยล่ะ แมงดาบ่ท่านมีเนาะ
นั่ง
ว่าท่านหมานพ่อโตส่วนแมงตับเต่าพ่อใดอยู่พี่น้องนะ หยั่วหยั่วเลยพุ่น เอาขอท่าอยู่
ขอท่าที่สวยของเยี่ยม ขอท่าอยู่จ้าขอท่าอยู่
แนมเห็นบ่
เห็นเห็นไหม โอ้ยอย่าซุ่มให้เห็นเลย โอ้ขอมักเลย
กล่องจับบ่ทันดอกตอนเพิ่นลอยขึ้น
ข่อยมักแต่บักหยานี่แหล้ว
อุ้ยถือกหลายตัวละ
คุณ
อุ้ยหยาบหยาบเลยพี่น้อง มึงแน่พุ่นอ๋อพุ่น แต่หยั่วๆเลย
ออก ออกไปนำบ่จัก
อืมสาวหยาออกไปนำ ไป ฮะแดดแจ่มเลยเด้อยายเกดไอ้บ้าน
มา
เฮ้ยไตหยาบหยาบเลย
มา
โอ้ย
คนเก่งเนาะ
เก่งเนาะ
เก่ง
เออ
<laughs> ทั้งเก่งทั้งหมานหน่อยสิ
อืมเก่งโหลดคนสอนทั้งทั้งนี่ที่เก่งทั้งทายถ้ำดอก
<laughs> ใส่ทั้งไงทั้งหน่อยสมกันเนาะ
อืมเป็นคาใส แต่ก็ถือว่าหมานเลี้ยวอยู่พี่น้องแมงตับเต่าส่วนแมงดาบ่ได้ตอนนี้
หมานเร็วอยู่ บ่มี
บ่มีพ่อโตแมงดา
ตัวนี้บ่เอา <laughs> ตกลงไปน้ำกัน
อืม แมงตับเต่านี่ถือว่าพ่อได้อยู่คุณ เอ้ยงามแห้งเลยเนี่ย เพิ่นสะท้อนกับแสงแดดโอ้
เหลื่อมหยบๆเนาะ
เอ้ย
มันมีก็ละหมองมันมีหยามันมีโพด
ถือว่าอะไรจะเกต
อยู่ไหน หยามันต้องโพด
หญ้าลาย
อืม
โอ้ถืออยู่ตัวละ
เก็บเปียวหย่อนอยู่ ไปไปเก็บอยู่พุ่น แม่เต่ากับเหย้าคือกัน
นะสิบกว่าอยู่นอรอบนี่
แม่นจ้ะ
รอบนี้ก็สิบกว่าอยู่พี่น้องพี่คนที่ไต่ขึ้นยายเกต
ใช่
เริ่มเสริมเลยคน
โอ้ เออเร็วเร็ว
เออ เร็วยังวะ
นี่ละพ่อเขาสาแล้วมันออกสวิง
อืม ถ้าเขาดึงสวิงสานี่ทวนน้ำออกเลย เก่งได้แมงตับเต่า
เร็วบ่ได้ตีละ หงาร้ายแห้งหงาเนา
อืม
บ่ได้มันดอก
ตอนสั่นๆแล้วเนาะ
ตอนสั้นๆเอามันถือดีอยู่ได้ล่ะ
ถ้าเขาหลากเง่าหลายเขาหลากเร็วบ่ได้เด้
โอ้
มันเลยออกก่อน
ตอนบาดสั้นๆเรา
อืมถือแจ็คโตรอบนี่
โอ้ยหลายตัวเติบเด้อเป็นสิบ
ดึงสั่นๆเนาะ
อืม
อ๋อหลายโตเติบอยู่พี่น้องพูด
โอ้
เกือบสิบเนาะ
จ้า
ตอนหลากออกน้ำ
โอ้
<laughs> ถ้าเขาหลากสาก็ออกพี่น้อง
มันมันค่าหยาว่ามันหยังเลย
อืมหญ้ามันหญ้าเน่าหลายพอมันเขาออกสวิงเขาหลายแล้วเขาก็หลากบ่ไป
หยามันหลาย
ฮะกับพ่อใดอยู่ดอก
เออ โอ้ยจังนอนสิเดินเมื่อแล้วเนาะ บ่ทัน
ถือใช่ป่ะล่ะ
ถือกอยู่ ร่างโตกับบ่ทัน
เอ้ยถือของเพิ่นอยู่ตัวละพุ่น
โอ้ก็ยังว่าเขาเอาบ่ทันตักบ่ทันน้องหันหยามันหลาย
คันเลิกๆแห้งถือดีเนาะ
แม่นจ้ะใส่ใหญ่
แต่ว่าหญ้าหลายไปหยากพี่น้องพุ่น เอาไปเก็บอีกจังหน่อยกลับเนาะบัดนี้
กลับแล้วล่ะ
เอามันแน่พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ อืมหลายโตเติบอยู่ดอก
หลายสิบอยู่ หลากหลายหญ้าหลายมันก็เหงาคือกัน
เหนี่ยวทั่วคน <laughs> เหนี่ยวทั้งคนทั้งแมงตับเต่า
ทั้งแมงตับเต่า
อะเวิร์ด
อันนี้มันเป็นดำๆหมด
นี่เห็นรถเนาะ
แม่น แต่ตอนเราไ่เห็นหยังน่ะหนู เมื่อย
กล่องลงไก่บ่ได้
ปู
ย่านขี้ตมยายเกดกระเด็นใส่พี่น้อง
<laughs>
เอาถืออยู่ โอ้หลายโตอยู่
หลาย
แต่เหยาะๆเลยพี่ ฮะ ว่าสิพากันเมื่อยังมันอยู่
นะ
ว่าสิเมื่อย่ำได้ก็ยังมันอยู่เนาะ
อีกบาทสองบาทละ
อ๋อมองแน่พี่พี่น้อง แต่ว่าบัตรถือหลายนี่ใส่บ่ค่อยใหญ่เนาะ
บ่บ่ พอมันสอนบ่เลิก
อืม แต่คันเลือกนี่ใส่ใหญ่
อืม สอนอีกบาทสองบาทสิบห้าเมื่อเอาไป
ฮะ เตรียมล้างแมงเตรียมเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องมานี่
กลับแล้วปล่อยกัน
เบิดแห้งแล้วเนาะ
บ่แห้งเลยจ้ะ
แดดก็เริ่มแจ่มแล้วถ้าอยู่มันเป็นแดดบ่บ่ฮ้อนแห้งพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แดดแจ่มอยู่แต่เป็นแดดหนาว ยัวๆเลยเนาะ
ยัวๆเลยจ้า
พูดพี่น้องหมานหลายเติบอยู่เด้อแต่แมงดาบ่หมานพี่น้องส่วนแมงตับเต่านี่ถือว่า
เป็นโลอยู่
หมานอยู่พุ่นได้เป็นโล
ใส่ ใหญ่เนาะ
เออเป็นใส่คะละพี่น้องมีทั้งใหญ่ทั้งหน่อย เอาขอท่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ มาก็คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือซีเมน ล่าพี่ล่าน้องกลับบ้านเด้อพี่น้องบ้าน ยอดได้ยอดมันก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องหมันหลายเติบอยู่
ต่อทาอยู่
เกือบเครื่องกระติกน้อยจะเกต
จ้า
ส่วนแมงดาบ่หมันพ่อโตพี่น้องมื้อนี้
แมงดาบ่มี
พยายามลงสอนเลิกๆกับบ่มี
เลิกตื่นกับบ่พอพ่อโต
อืม เอาผลงานไต่สวดสวดเลยพี่น้องบ้านนี้ อากะคอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องชื่นชอบวิดีโอจากใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม อ่ะอยู่ดีไม่แห้งกับสิพอพี่พอน้องเรื่อยๆแล้วพี่น้องในรูปแบบวิธีการหาอยู่หากิน แถบถิ่นอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องมักสีสวิงเนาะ
สูตรศาสตร์ค่ะ
หมาน้ำสวิงสีสุดศาสตร์มาจ้าคือ
คืออยู่
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ละพี่น้องลุ้นน้ำกันมืออื่นผลละพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งก็คอยลุ้นว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใดพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หมานสุดยอดเนาะยายเกด
มันสุดยอดอยู่ค่ะเมื่อยกับสุดยอดคือกันจ้ะ
ส่วนมากยายเกดเด้อพี่น้องสอนมื้อนี้ ผมส่วนมากสินำเสนอทายถ้ำ ในกล่องไม้นำพี่น้องการศึกษากับพ่ท่านเข้าใจปานใดก็รอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องยอดได้ยอดมันกับสุดยอดอยู่พุ่น
สุดยอดเลยจ้า เครื่องติ๊กอยู่จ้า
พ่อเด็ก พ่อเด็กหัวพ่อเด็กปนอยู่เนาะ
จ้า
เสียอย่างเดียวบ่ได้แมงดา
อุ้ยอึดแห้งเด้อแมงดาปีนี้พี่น้อง
แมงดาหายากอีหลีพี่น้อง อากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ